เสียงฝนตกปรอยๆ ยามค่ำคืนกระทบหลังคาอย่างสม่ำเสมอ กลิ่นดินชื้นคลุ้งทั่วบริเวณรอบบ้านไม้เก่า พิมพ์นั่งอยู่หน้าต่างห้อง เธอพยายามอ่านหนังสือสอบกลางภาคที่ใกล้เข้ามา แต่สมาธิของเธอกลับหลุดลอยไปไกล เพราะเสียงแปลกๆที่ได้ยินมาตลอด3 วันติด มันเป็นเสียงฝีเท้าช้าๆหนักๆบนพื้นไม้ ซึ่งไม่น่าจะมีใครเดินตอนเกือบเที่ยงคืน และแม้จะพยายามคิดว่าเป็นเสียงไม้ลั่นหรือแมว แต่เธอรู้ในใจดีว่ามันไม่ใช่ หลังจากเหตุการณ์นั้นเริ่มขึ้น พ่อของเธอก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่ในทางที่รุนแรงหรือผิดสังเกตแบบชัดเจน แต่เขาเงียบขึ้นมาก เขามีสายตาเหม่อลอยบ่อยขึ้น และบางครั้งก็นั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว โดยไม่แตะข้าว แต่นั่งจ้องอะไรบางอย่างในมือ ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ไฟในบ้านดับวูบกระทันหัน พิมพ์เดินออกจากห้องด้วยไฟฉายมือถือ ส่องผ่านโถงบ้านที่มืดสนิท เธอพบพ่อกำลังนั่งอยู่ในครัวคนเดียว ในมือเขาถือสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนโลหะเก่าๆ ลักษณะยาวคล้ายม้วนผ้า